ค่ะ Guay Kanta นะคะ Great trip with Kanta วันนี้นะคะ เรามาเที่ยวปางช้างกันนะคะ ที่ปางช้างแม่ริมไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่นี้นะคะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยน่าสนใจ เขาเปิดให้เราเล่นกับช้างได้แบบ อิสระเลยนะคะ แล้วก็ช้างที่นี่เนี่ยน่ารักสุขภาพดีกันทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์ และกด subscribe ให้กับช่อง Guay Kanta ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปข้างในปางเลยค่ะ เอาก้าวขาออกมาแล้ว ก้าวขาออกมาแล้ว <laughs> ซนซน ระหว่างที่เราทำความคุ้นเคยกับช้างนะคะ ก่อนให้อาหารแล้วก็พามันไปอาบน้ำ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดเท้าและเล็บให้เขาก่อนนะคะ
อ้าวตากล้อง
มา
อยู่ไหม <laughs> ได้ค่ะเหมือนนิ้วก้อย เดี๋ยวดื่มน้ำแป๊บนึงก่อนนะ
อืม ก็จะร้อน อย่าพ่นออกมานะ <laughs> ดื่มเข้าไปนะไม่ใช่พ่นออกมาเล่น
จับสัมผัสดูผิวหนังดูขุมขนเขาเป็นอย่างไรความหนาความแข็ง ทำไมเราต้องถึงให้ดูแลสุขภาพเล็บเป็นหลักสุขภาพเท้าเป็นหลักเพราะอะไร น้ำหนักเขามากเท้ามันสำคัญยังไงได้จับสัมผัสแล้วเป็นไงคุณแม่ชอบ
นุ่ม
ไอตัวเล็กมาจับหาง
<laughs>
ไม่มีส่วนร่วมนี้นี่นี่นี่คือกุศโลบายเขาอยู่ อ้าวลงได้เลยแล้วหลบนิดนึง ให้เขาจับ จับแล้วเราก็ปล่อย ใช่ไหม จับเลยตามอัธยาศัย
เอาเลยค่ะ คนละตะ
ทำไมไม่เอาตะกร้าวางไว้ถ้าตะกร้าไปด้วยเดี๋ยวเขาจะล้วงตะกร้า
เดี๋ยวเขาจะเอาทั้งตะกร้า เอาไปทีละอัน
เอาไปทีละสองมือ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 
ซ้ายขวาซ้ายขวาให้เลยค่ะ
ตัวอย่าง
อืม ไม่งั้นไม่ได้กินนะตัวเล็ก โอ้โหอ้าปาก
เขาก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นใครถ้าเขารู้เขาก็ไม่กล้า รู้ด้วย ถ้ารู้เขาไม่กล้ามาหรอก
ถ้าเราอยู่ไกลๆอาจจะเอางวงแย่งโคนตัวเราครับ
ถ้าใกล้ๆเดี๋ยวก็อ้าปากให้เหมือนเมื่อกี้
ใช่ครับแต่ก็ต้องยกงวงเอ้ยต้องยกมือเราขึ้นสูงด้วย
อ่าลองท่า สูงสูง
ลองลอง
เราให้อาหารจนเขาคุ้นเคยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเขาไปอาบน้ำที่แม่น้ำค่ะ
เออแม่เขียหยก หยกว่าไงแม่เขียหยกเอาแม่เขียหยก อนุสาวรีย์ช่วยเขาเป็นเพื่อนหมอโบเดี๋ยวต้องถ่ายรูปโชว์หมอโบเหยียบถูกต้องสะบัดขาขึ้น ด้วยหน่อย กระโดดหนึ่งออกแรง
โอเค
รองเท้าหลุดปล่อยมันถ้ารองเท้าหลุดก็ปล่อยมัน
อือหือ
จะเอาข้อไว้ให้กว่าความควานก็ให้เหยียบขา อ่าควานให้เหยียบขาเหยียบเดินหน้ามาขึ้นปั๊บ
ติ๊กขี่ไปเลยติ๊ก
น้องหยกจ๋า ตอนนี้ควานเขาก็จะพาเรา เอาช้างเดินมาตรงจุดที่อาบน้ำนะคะ หลังจากเมื่อกี้ที่ เราล้างเท้า ขัดเท้า ขัดเล็บให้เขา แล้วก็ให้อาหารเขานะคะ ก็มีความคุ้นเคยกับช้างแล้ว อ้าวไม่ต้องมาหาค่ะ ไปเลยค่ะ เชิญค่ะ <laughs> เดี๋ยวพี่ตามไปนะคะ <laughs>
ไปลงไปลูกอ๋อเอาถกไปถกไป เพราะหญ้าตรงนี้เดี๋ยวถึงเวลามันก็แห้ง ไอ้คุณแม่คุณแม่ปล่อยมือยกมือหน่อยดิ สองข้างยกนี้
เอานิ่งไว้
จ้ะ
โอ้ติ๊กแตะ
เดี๋ยวเราจะพาลงไปอาบน้ำกันตรงนี้นะคะ แต่ว่ายังไม่ค่อยให้ความร่วมมือ อากาศเย็นนะคะ ต้องให้เวลาเขาก่อน ค่อยๆทยอย
อันเดอ
<laughs>
ถุงพลาสติกเยอะ
ใช่ค่ะใช่เพราะนี่เป็นครั้งแรกเคยขี่แต่ควายแล้วควายก็พาวิ่งคือตกควายหลายรอบคือไม่กลัวคือเราเคยเลี้ยงตลอดไง
ควายนี่ยากกว่า
เอาละ
ใช่เพราะควายต้องถีบสะโพกหลัง
อ๋อละค่ะ
ไม่ไม่ได้เหยียบเหยียบไอ้นั่นเดี๋ยวเหยียบหมา
โอ้ยสงสารมัน
ไม่ยกหนีด้วย
ดูดูมันเหมือนล่าเริงนะเนี่ยชูหางซะแบบ แกล้งเขาอะ
อารมณ์เขา
เออใช่
แล้วบางทีช้างยืนแล้วแบบโยกหัว
มันรู้มันรู้มันชอบยกขึ้นลงไม่ดีเตรียม
ยกหน้าลงหลังโยกหน้ายกหลังเราชอบ แต่ถ้า ยิ่งเหมือนเรานั่งสบายเนี่ยเราก็เริ่ม
โยกตลอดเวลา
ซ้ายขวาได้
ซ้ายขวา
ได้แต่หน้าหลังไม่ได้
เหมือนมันหยอกเล่นนะนะ
หน้าหลังไม่ได้ถ้าหน้าหลังคือเป็น ปล่อย
นั่นไงล่ะเกเรเนี่ย
ถีบ
กวน
นี้เลย
กวนไงกวน โอ้โห ขี้ละขี้ในน้ำดูดิรอยเต็มเลยรอยเต็มเลยดูดิ นู่นขี้แล้วก็ไม่ถ่ายนะไปถ่ายอยู่ในน้ำซะงั้น
ถ่ายอยู่ในน้ำอีก
ลงครับ เดี๋ยวช้างก็จะลงน้ำก่อนพอลง
ถือกล้วยให้ใช่ไหม
ค่ะ
จะได้ถ่าย
ค่ะ อ่า เอากล้องเดียวไปเลย ลึกนะเนี่ยยืนอยู่บนหลังมันยังแบบ ก้านกล้วยไม่ลงสักที ก้านกล้วยโยก ดีละเอาข้างบนนี้ให้เรียบร้อย อ๋อเวียเวียพี่เวียสกุลวัฒน์ โอ้โหพี่เวียอ๋อมีงาไงมีงาเท่เท่พี่เวีย พี่เวียสกุลวัฒน์ลงไปละค่ะ อ้าว <laughs> เธอ เธอจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เธอจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะคนจะเปียกนะคะ อ้าวพี่เวียลงสิคะพี่เวีย
แม่ตรงนี้ช้างก็น่ามีหน่อยนึง
อ้าวหมู เอาที่ไหนจอมจอม
มาเป่ามาถ่ายอยู่เนี่ยเป่ามา เมื่อกี้โดน เมื่อกี้โดนพ่นน้ำใส่ ตอนนี้สภาพแบบเปียกกันหมดแล้ว ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วตามไปเที่ยวกันในคลิปหน้าอีกนะคะ โอเค อืม